จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะกาญจะชวนเพื่อนมาทำน้ำยากะทิปลาทูนึ่งแบบทางใต้นะคะค่ะวัตถุดิบนะคะตะไคร้ประมาณสี่ต้นซอยแบบนี้ค่ะ กระเทียมไทยประมาณสองช้อน แล้วก็ข่าประมาณหนึ่งแง่งนะคะ ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือการเนี้ยซอยซอยซอยแบบนี้เลยค่ะ กระชายเป็นนิ้วนิ้วค่ะสิบห้านิ้วอ่าถ้าสุราษฎร์ยังใส่กระชาย แต่ถ้าลงไปใต้แบบใต้สุดๆอ่ะเขาจะไม่ใส่กระชาย อันนี้แล้วแต่ค่ะ แน่นอนค่ะ แสดงเอกลักษณ์ถึงความเป็นใต้นะคะ ก็คือใส่ขมิ้นค่ะ นี่ค่ะขมิ้นพริกไทยดำประมาณครึ่งช้อนนะคะ ผิวมะกรูดครึ่งลูกนะคะ ในส่วนของพริกนะ การจะใช้สามชนิดค่ะ จริงๆทางใต้ต้องใช้เป็นพริกขี้หนูแห้งของการไม่มี การใช้เป็นพริกจินดานะคะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงเออนี่เลยนี่ค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ การก็ใส่แนมๆกันไปนะคะ ใส่ไปประมาณห้าสิบกรัมอ่ะอ่าเกือบเกือบหนึ่งขีดนะคะ อันนี้ด้วยกะปิ การใช้ปลาทูนึ่งสี่ตัวนะคะ แกะเอาก้างออกให้เรียบร้อยนะคะ พักไว้ค่ะ ลูกชิ้นปลาค่ะ ออปชั่นเสริมนะคะ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีตะไคร้ทุบนะคะ ประมาณ สามสี่ ต้นค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ค่ะ แล้วก็มีกะทิค่ะ วันนี้นะคะ การเตรียมมาประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ หรือ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ไปค่ะ การตัดสินใจได้แล้วว่าการเอาพริกแกงมาปั่น หรือจะเอามาโขลก ได้เวลาออกกำลังกายกันแล้วนะคะ โดยการทิ่มพริกแกงค่ะ <laughs> ทิ่มพริกแกงค่ะ ใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ ตำให้พอแตกๆนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ข่าลงไปค่ะ กระชายนะคะ พริกแกงเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ที่หลังนะคะ เนี่ยค่ะ โขลกไปโขลกมาได้สักประมาณนี้ค่ะ ละเอียดแบบหยาบๆอะนะคะ การก็จะมาใส่ในส่วนของพริกค่ะ เอาพริกใส่ลงไปนะ ตามความแซ่บค่ะ การจะไม่ใส่พริกลงไปก่อนนะ พอเวลาตำแล้วอ่ะ มันจะน้ำพริกอ่ะมันกระเด็นแล้วมันแสบมือ <laughs> การเอาเก็บพริกไว้ทีหลังเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ โอ้โห พอได้เหงื่อนะคะ พอได้เหงื่อ พอได้หอม ใส่เกลือลงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ ไม่ให้พริกกระเด็นค่ะ การยังไม่ได้ใส่เกลือเลย ตำพริกแกงต้องใส่เกลือด้วยนะคะ อึดใจเดียวค่ะ อึดใจ อึดใจยาวๆนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ โขลกไปโขลกมานะคะ อื้อหือ พริกแกงหอมมากเลยอ่ะ นี่นะถ้าใส่เครื่องปั่นนะชู่เดียว ป่านนี้ไปแล้ว ไปถึงไหนแล้ว <laughs> การก็ไม่ได้ให้กะว่าจะให้พริกแกงแบบละเอียดยิบนะ ก็ยังจะมีความแบบอ่าแล่นใบค่ะ ยังหยาบๆอยู่อะค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ กะปิค่ะ การเอากะปิใส่ลงไปนะคะ นี่หนึ่งช้อนนะคะ ตำจ้า อืมหอมได้ที่แล้วค่ะ การจะให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ ค่ะเขายังมีความหยาบๆอยู่นะ ค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ <laughs> หอบหอบด้วยแล้วจะหอบเลย ค่ะ การจะตักพริกแกงนะคะ ออกสักครึ่งหนึ่งก่อน การต้องแบ่งนะคะ ใครครกใหญ่สามารถตำได้เลยนะ นี่ แล้วการก็เอาปลาค่ะ ปลาทูนึ่งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ การจะตำปลาทูนึ่งนะคะ กับพริกแกงค่ะ แบบนี้นะคะ โขลกค่ะ วิธีการโขลกนะคะ เนื้อปลาค่ะ เขาจะทำให้เนื้อปลานะคะ ฟูค่ะ เกลือนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เยอะนะ บอกไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าในปลาปลานึ่งอะค่ะ เขาจะเค็มอยู่แล้วนะ เขาจะมีเกลือค่ะ ตำให้เนื้อปลาเขาละเอียดไปกับพริกแกงเลยนะคะ ปนกันไปเลย เนี่ยแบบเนี้ย เจอกงเจอก้างอะไรก็หยิบออกนะคะ อ่า โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ การก็จะตักพักไว้ก่อนก่อนค่ะ นี่ปลากับพริกแกงนะคะ การก็ตำโขลกรวมกันไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วเสร็จแล้วไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นน้ำยากันนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นี่ค่ะ การจะเอาลูกชิ้นค่ะ มาลวกก่อนนะคะ ตั้งน้ำก่อนเลยจ้า ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ น้ำร้อน เสร็จแล้วการก็จะเอานี่เลย ใบมะกรูดฉีกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แก๊สหมดค่ะ แก๊สหมดกระทันหันเลยการมาเปลี่ยนเป็นใช้แก๊สปิกนิกนะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปค่ะ ต่อกันเลยค่ะ <laughs> ค่ะ น้ำร้อนประมาณนี้เนาะ เราก็เอาลูกชิ้นปลาค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะ ปริมาณตามความชอบค่ะ ใส่ลงไปเลย การจะทำการลวกนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวการจะเอาลูกชิ้นปลาค่ะ ไปกรองนะคะ มาค่ะ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของน้ำยากันนะคะ การจะใส่น้ำเปล่าลงไปสักประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ในหม้อค่ะ การต้องใช้หม้อนะคะ วันนี้เพราะว่าการทำเยอะน้ำพอร้อนนะคะ ใส่กะทิค่ะลงไปค่ะ เราจะมาทำเป็นในส่วนของหางกะทิก่อนค่ะ ตะไคร้ทุบนะคะ สองสามต้นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ค่ะ น้ำเริ่มร้อนค่ะ เราก็จะเอาปลากับพริกแกงอะค่ะ ที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ การก็เพิ่มกะทิลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เอาน้ำนะคะ กลั้วกะทิแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปก่อน ระวังนะ การจะไม่ให้กะทิอะค่ะ เขาแตกมันนะคะ อ่า การจะไม่ให้เขาเดือดพล่านนะคะ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะ พริกแกงกันบอกแล้วค่ะ ว่าการจะตำไม่ละเอียดมากนะ เขาก็ยังเป็นแบบมีความแล่นใบแบบนี้นะคะ หอมมากเลยค่ะ ค่ะ กะทิเริ่มร้อนแล้วนะคะ น้ำยาเริ่มร้อนค่ะ เราก็จะมาปรุงรสชาติกันนะคะ โดยการจะใส่น้ำปลาค่ะ สักประมาณสองช้อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ผงปรุงรสค่ะ สักประมาณสองช้อนชานะคะ ปรับแต่งรสชาตินะคะ ให้ได้ตามความชอบเราค่ะ ของกาญนะจะมีรสชาติแบบกลมกล่อมนะ มีเค็มๆหวานๆนะคะ หอมมากเลยค่ะ บอกตรงเลยนะคะ โขลกพริกแกงเองแบบไม่เสียแรงโขลกเลยอะ ปรุงแต่งรสชาติได้ที่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ออปชั่นเสริมนะคะ ลูกชิ้นค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า มากน้อยตามความชอบนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หัวกะทินะคะ การเทออกไว้ก่อนค่ะ นี่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะเน้นความมันความข้นจากกะทินะคะ แล้วก็จากเนื้อปลากันค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะได้น้ำยากะทิใต้แบบข้นๆแบบนี้แล้วนะคะอ่าทำกินเองได้ง่ายๆนะคะ อยู่กับบ้านเลยค่ะ บอกเลยนะคะ อือหือ เด็ดจริงๆค่ะ หอมถึงใจแน่นอนค่ะ นี่เลย ปิดท้ายนะคะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ สีสวยละมุนมากเลยค่ะ เขาจะมีรสชาติออกมันนะคะ มันจากกะทิ แล้วก็มีความข้นๆค่ะ จากเนื้อปลานะคะ นี่เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยาใต้กะทินะคะ ปลาทูค่ะ น้ำยากะทิใต้ นะคะ เนื้อปลาทูนึ่งค่ะ นี่เลย เอาโอเคค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ กาญจะไม่ให้เขาแตกมันนะคะอ่าปิดแก๊สเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ขนมจีนมาผักสดมาไข่ต้มยางมะตูมจัดมาเลยจ้า แน่นๆกันไปเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ